นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้กันต่อนะครับก่อนนอนคืนนี้ครับขอปิดด้วยข่าวนี้เลยทีเดียวนะครับมีกระแสครับโหมหนักเลยนะว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพร้อมคุยกับสิงห์บลูเชลซีเตรียมที่จะปิดดีลราฮิมสเตอร์ลิงแล้วนะครับ ความเป็นไปได้ครับที่สิงห์บลูเชลซีเนี่ยจะได้ตัวราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยสตาร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังสื่อดังหลายเจ้าเนี่ยโหมข่าวว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยพร้อมเปิดการเจรจาโดยฝั่งโทมัสทูเคิลเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอให้พิจารณาเร็วๆนี้และคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาที่ปีกทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะกลายร่างมาเป็นสิงห์นะครับ ดาวเตะวัย 27 ปีครับมีข่าวว่าพร้อมจะย้ายออกจากแมนซิตี้ในซัมเมอร์นี้หลังจากเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นท่ามกลางข่าวความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำโดยเฉพาะเชลซีครับที่วางให้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพซัมเมอร์นี้เลยสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดครับจากสื่อดังหลายเจ้าเนี่ยระบุไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพร้อมเปิดการเจรจากับเชลซีและข้อเสนออย่างเป็นทางการจะถูกยื่นให้พิจารณาเร็วๆนี้ด้วยนะครับ สำหรับค่าตัวคาดว่าทีมสิงห์บลูเนี่ยจะยื่นให้ราวประมาณ 45 ล้านปอนด์นะครับแม้ทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เนี่ยต้องการมากกว่านั้นอีกนิดหน่อยนะครับ ขณะที่ตัวสเตอร์ลิงเองเนี่ยไม่มีปัญหาครับในการย้ายครั้งนี้และเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะเนี่ยเชื่อว่ามีการเจรจากันไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับแซมมี่ลีครับผู้สื่อข่าวของ The Atlantic เนี่ยยังออกมายืนยันในพอดแคสต์ครับแสดงความมั่นใจว่าดีลนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ทั้งนี้ครับแฟนบอลสิงห์บลูเนี่ยกำลังรอฟังข่าวดีว่าเจ้าของใหม่อย่างชอสโบลี่เนี่ยจะดึงนักเตะใหม่มาเสริมทัพได้เมื่อไหร่หลังให้สัญญากับกุนซืออย่างโทมัสทูเคิลเนี่ยว่าจะพยายามเสริมให้ได้ถึง6รายด้วยกันนะในซัมเมอร์นี้โอ้โห มาดูกันหน่อยครับอย่างแซมมี่ลีเนี่ยออกมายืนยันเลยนะฮะว่า ดีลนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับและมีข่าวว่าเชลซีเนี่ยจะยื่นให้กับแมนซิตี้เนี่ยประมาณ45ล้านปอนด์ หลังจากที่แมนซิตี้เนี่ยขอมากกว่านั้นอีกนิดหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับ ผมว่าน่าจะมีดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วล่ะครับผมว่านะเพราะว่าใกล้แล้วว่าจะปิดดีลก็ได้นะเดี๋ยวน่าจะได้เห็นข่าวดีสำหรับแฟนๆของสิงห์บลูเชลซีนะว่าเตรียมที่จะปิดดีลราฮิมสเตอร์ลิงนะครับต้องดูว่าจะเมื่อไหร่ เวลาไหนตอนไหนดูได้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังกันในช่วงดึกฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วยนะฮะ